สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กองสลากแจง ผอ.กองสลากแจงแล้ว สาวถูกรางวัลเลขหน้า 3 ตัว แต่ชวดเงินหลังหวยปั๊มตรา 80 บาท ผอ.กองสลากแจงแล้ว สาวขึ้นเงินโรงพัก ชวดเงินหวย หลังถูกรางวัล แต่หวยปั๊มตรา 80 บาท เผยขึ้นเงินได้ตามปกติ แนะนำไปขึ้นเงินที่ 3 ธนาคารรัฐ หรือที่กองสลากสนามบินน้ำ จากกรณีหญิงอายุ 44 ปี ถูกลอตเตอรี่เลขหน้า 3 ตัว แต่ขึ้นเงินไม่ได้ ระบุซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าเร่ แต่มีกระดาษเขียนว่า 2 ใบ 12 ล้าน เย็บทับเอาไว้ที่มุม ยอมรับไม่ได้เปิดดู พอหวยออกตรวจรางวัล พบว่าถูกรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 111 ได้เงินรางวัล 8,000 บาท จึงนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินกับยี่ปั๊ว แต่ยี่ปั๊วไม่รับขึ้นเงินทำให้ต้องไปแจ้งความ ความคืบหน้าล่าสุดวันที่ 4 เมษายน 2566 พลโทหนุน สันสนาคม ผอ.กองสลาก ชี้แจงว่า กรณีดังกล่าวเป็นฉลากที่ประทับตา เป็นสลากที่จำหน่ายในโครงการฉลาก 80 บาท เพื่อป้องกันการซื้อฉลากจากจุดจำหน่าย 80 ไปขายต่อ หรือไปขายวนเท่านั้น จึงขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าสลากที่มีตราประทับทุกใบสามารถขึ้นเงินรางวัลได้อย่างแน่นอน โดยแนะนำให้ผู้ถูกรางวัลนำสลากไปขึ้นเงินรางวัลได้ที่ 3 ธนาคารของรัฐ ได้แก่ธกส.ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย หรือไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สนามบินน้ำ จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเงินรางวัลจะถูกโอนเข้าแอปเป๋าตัง ส่วนสลากที่ขายในแอปเป๋าตัง สำนักงานฉลากจะเก็บรักษาตัวฉลากไว้ที่สำนักงานฉลาก จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการนำมาขายวนได้อีก หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์คอลเซ็นเตอร์ 02 528 9999 เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ